เอาลูกมา โอเค มองก็ ลองไปดู YouTube เด้อ
เอาลูกมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ก็อะไรคะตรงนี้ก็ได้
มางี้ลูกมางี้
ไม่ได้
มางี้หนูมางี้หนูมางี้
เอามาทางนี้มาทางนี้มั่งลูกมาทางนี้เดี๋ยวจะได้
เสร็จแล้วทำไงดูแล้ว
เอาอยู่ตรงกลางนี่คนนะ
เอาทีละข้างวางอันหนึ่งก่อน
ใคร
อันเดียวถ้าเรามีสองอันมีอัน
มาอยู่งี้ มางี้หนูมางี้
วางสอง เอาวางทำไงสอดมือไปใต้ล่างลูก
ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยจะได้ถ่าย
งี้น้องดูกล้อง
ถือไว้ โอเคถูกแล้วจ้า
อ้าว
หนึ่งสองสาม
อย่างนั้นก็ได้เราถ้าลูกทำไม่ได้ลงพลาดก็ลงไม่ได้ก็หย่อนลงไปลูกปล่อยเลย
อยากสวยต้องมองครูนะ
โอเค
ใบเตยหนูรุดไปแล้ว
เอาอีกอันนึงอันนึงอันคนละอันคนละอันเร็ว
เตยหนูรุดไปแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าลงไปในน้ำจะหลุดไวกว่านี้อีกเดี๋ยวปลาดึง
เร็วเร็วคนละอัน
ตะปูมัน
อย่าอ้อมอย่างนั้นเลยลูก
ไปแน่มัน
อันนี้มันช่วยเราได้เยอะ
โอ้
อ้าวปล่อยเลยลูกปล่อยเสร็จแล้วขึ้น เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนลูก
เพื่อนกินกันหมดแล้วค่ะ
กินทำไมนะ
ทูบเองยาวไง
มางี้มางี้
อ้าวเสร็จแล้วขึ้นไปลูกขึ้นไป
มางี้มางี้มางี้เลยใครลอยแล้วมางี้เลย
ใครเสร็จแล้วขึ้นไปเลย
หนูสาธุเลยค่ะ
ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนลูกขึ้นไปข้างบน
บนแล้วลูกขึ้นบนเลย เดี๋ยวที่
ไปขึ้นไป
คนนึง
เอ็งภูเขา
นั่งหันหน้าหารอตรงนั้นก่อน
ดูแก้มเองดู
รอนี่ก่อน
ตัวน้อยๆนี่6 7ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
มาลูกมา
เอาล่วงอะไรอ้วน
ลอยกระทงถอดรองเท้าได้อย่างกับใส่บาตร
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนนี้
อ้าวอย่าไปอ้อมอย่างนั้นถ้าตัวสูงอ้อมได้อ้อมอย่าไปอ้อมเองอะเองต้องมุดมือไปมือไปข้างนึงก่อนเอามือเข้าไป อีกข้างนึงมุดเข้าไปแล้วก็ไปใกล้ๆแล้วก้มลง เองล้มไหมเนี่ยเองจะล้มไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยลุ้นเว้ยลุ้น <laughs> เสร็จแล้วขึ้นไปลูก
โอ้ทำไมกระทง
อ๋อยังมีหลุดยังมีหลุดไหมนี่
เเยอะ
ไปลูกนั่งไปเลี้ยงไงลูกเลี้ยง
ไปหนูเข้ามาชุดนี้ไป
มาแล้วนี่มา
มานี่เรียงนั่งเรียงมางี้ลูก
ก่อนลูกข้อนี้ไปเลยชุดนี้ไปเลยลูก
นั่งเรียงมานี่หันหน้ามา
ไปเลยไปเลยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เรียงมางี้เรียงมางี้มานี่ก็ได้มาเร็ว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 
หันหน้า
พี่เกียรติดูตรงกลางด้วยดูกลางให้ผมด้วย
หันหน้ามาหาคุณครูด้วย
มาลูกมานี่เร็ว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 
มาหาคุณครูก่อนมาถ่ายรูปกันก่อนลูก
มาลูกมา แล้วหันหน้าไปหาคุณครูเร็วหันหน้าไปหาคุณครูก่อน
หน้ามาคุณครูแล้วคุณครูจะถ่ายรูปสวยๆให้ดู
ที่ต้นบัง หนึ่ง
นั่งเรียงกันสิลูก
สองสาม หนึ่งสองสามโอเค
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
อ้าว
เอามือสอดไปใต้ล่างนะลูกตัวเราสั้น เดี๋ยวมันจะทิ่มน้ำลงไปเลยถูกปะ
ยก ยกอย่างนี้จับมือนึงแล้วก็เอามือสอดข้างล่าง
เดี๋ยวจะบอกหนูเอาเดี๋ยวทีละคนเอามือสอดเข้ามาข้างนึงเอามือมาสองข้างเลยเอามือมาสองข้างเลย
เอาปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ เอาหย่อน ไป
ขยับเข้ามาอีกลูกขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก
ไปแล้วก็เอามือนี้ออกมาเอาสอดข้างล่างสอดข้างล่างนี้สอดข้างล่างอ้าวค่อยก้มไปวาง
เอาให้ถึงน้ำอ่ะ เอามือสอดเข้าไปลูก โอเคขยับไปอีกหน่อยนึง
เงี้ย
ไม่ถึงน้ำขยับเอาดิขยับตัวเนี่ย
ได้ยังลูก ยัง
เรียบร้อย
ปล่อยเลยลูก
เอามือสอดข้างล่างสองข้างเลยเอามือสอดข้างล่างมือสอดข้างล่างนี้ใต้
ปล่อยไปเลยลูกปล่อยเลยไม่ล่มแล้ว
มือสอดใต้นี้
เสร็จแล้วขึ้นไปลูกเสร็จแล้วขึ้นไป
สองข้างสองข้าง
เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนครับ
เอารับกระทงรับกระทงตรงกลาง
มาลูกมาหันหลังกลับมา
เอาค่อยๆหย่อน
อ่ะ
เอาหย่อนไปเลย
ลอยแล้วกลับไปได้เลยบนได้เลยลูก กลับไปบนได้เลยไปเลย
ไป
กลับไปบนได้เลยลูก
โอ้ โหอย่า
มาแล้วมาต่อมาต่อมา
ไปไป
โทษทีนะ
เข้าไปลูก
มาอย่างนี้นั่งเล่นนั่ง
คืนนี้เข้าไป
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หันหน้ามาก่อน
นั่งแล้วก็หันหน้าหาพี่
ไม่ขอลาเหรอ เอาคน
ไปตั้งแถวรอเลยป่ะเดี๋ยวเรากลับโรงเรียนกันร้อน
พี่จะเอากระทงที่เอามาลอยด้วย
ลูกกล้องนี่โอ้เต็มหน้า กล้องเต็มหน้า
พี่จะเอากระทง
โอ้เต็มหน้าเลย
มานี่เลยเสื้อเดียวกันมา นี่สองคน
อืม
เตรียมตัวนะ อสองเตรียมตัวยก
ตัวยก
ใจเย็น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 ถอยก่อน
เยี่ยมสวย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 
เฮ้ยอนุบาล3อย่าเพิ่งไป